โลกสัตว์มหัศจรรย์อู้วานโอ้สวยจะ
พี่อย่าลงไป
ขึ้นมาดิเฮ้ยพี่ไม่ขี่จระเข้ได้พี่
เอาแล้ว
เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft ซีรีส์ใหม่ Minecraft กับโลกสัตว์มหัศจรรย์วู้
โอ้
ซึ่งบอกกับพีนั้นได้ลง mod สัตว์มหัศจรรย์นะครับซึ่งให้พีไปหามาแล้วพีก็ไปหา mod สัตว์ที่แบบ <laughs> โอ้ my god OP มากๆเลย
มันจะมีมากกว่า 64 สายพันธุ์เลยนะพี่ นี่คือสมุด
อือฮึ
Animal Distro อะไรสักอย่างนี่แหละพี่
อ่ะฮะเปิดอ่านเลยใช่ไหม
ใช่มันจะมีห้มี
โอ
มีนั่น มีนี่ มีชายชาตรีด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงโอ้มีบันทึกด้วยว่ามีตัวนี้มาจากไหน
คือแบบมีเยอะมากเลย ถ้านับดีๆก็ประมาณ 64 นั่นแหละ
อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะอยู่ในโลกนี้แล้วเราพยายามหาเจ้าสัตว์พวกนี้ให้ครบเลยใช่ไหมพี่นะนี่
ใช่ คอนเทนต์เราก็คือหาให้ครบ แต่ไม่รู้ว่าจะครบจริงๆหรือเปล่า เพราะมันมีเยอะมาก
<laughs> ถ้าเราเห็นมันเราจะทำไงทีนี้จับมันต้มแดกทำกุ้ง
แล้วมัน
lobster กินไปเลยงำงำงำโอเคอันดับแรกเราก็
แต่ก่อนที่เราจะเปิด เราเจอมาแล้วนะพี่ ตัวบรรพบุรุษ
ฮะ ตัวแรกเหรอ
มด นี่ไงมดไง นี่ไง เราอยู่ใกล้รังมันเลยนี่
มดเหรอไหนดูดิเฮ้ยถ้าเราไปใกล้รังมันจะไม่อันนี้ซะเหรอ
พี่ ด้วยความที่เราเป็นนักผจญภัยนะพี่ การเข้าใกล้แค่นี้เนี่ย
อือฮึ
ไม่เป็นผลหรอก เอาผมลองเข้าใกล้ เฮ้ยพี่เสือ
เฮ้ยเสือเฮ้ยเสืออย่าเล่นกับเสือเขาบอกอย่าเล่นกับเสือป่ะพี่ป่ะ
เสือโอ้ยชิบหาย ใครเขามาเปิดคลิปปุ๊บมาเจอเสือมาเลย
เจอเสือเลยโอ้ป่าตรงนู้นพี่โอ้ไม่เห็นเราลางๆเห็นไหมโอ
อุ้ย jungle
้ jungle
this
มันต้องมีสัตว์เยอะแน่ๆเลยพี่
<laughs> บรรพบุรุษเราอยู่ที่นั่นพี่
พูดแล้วก็น่ากลัวรีบฟาร์มของดีกว่าเราไปดูเสือก่อนไหมเอาขวานสักอันนึงเผื่อมันโจมตีเรา
นะ โอเค พี่ผมอยากจะบอกว่าเสือที่เราเห็นเมื่อกี้พี่มันมีความสามารถนะ
เสือดาวหรือเสือสมิง
น่าจะสมิง เพราะว่ามันผมไปดูรีวิวมามันล่องหนได้อะพี่ประเด็นน่ะ
โอ้ เสือล่องหนเสือล่องหนเนี่ยนะจบแล้วพี่
คือล่องหนไม่พอมันกัดแบบแรงมากเลยนะประเด็นน่ะพยายามอย่าหาเรื่องพวกสัตว์พวกนี้ดีกว่าพี่
เฮ้ยน้องๆเขาอยากดูสัตว์อะพี่เข้ามาเขาไม่อยากดูแบบเราฟาร์มไหมครับอะไรเราก็ต้องไปจัดการพวกมันพี่
งั้นก็เราก็ต้องทำตัวให้มันแบบหนาๆไว้พี่
หนาหนาแบบทำตัวให้บวมไว้
มันมีสัตว์ที่อยู่ประเภทในถ้ำด้วยพวกตะขาบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหรอ ตะขาบเหรอตะขาบตัวใหญ่ไหม
ใหญ่เท่าตัวพี่สองคนน่ะ
โอ้โห มันจบแล้วโอ้ my god พี่เฮ้ยเผื่อมีฉลามชิบหายแล้วไปลงดีกว่า
โอเคพี่อยู่ไหน
เอาละฟาร์มเรียบร้อยแล้วพี่จะไปแล้วพี่ลง
มาพี่
mod อาหารไม่ใช่เหรอในอาหารนะ
ใช่ หมดอาหารเราก็ต้องทำการคราฟในสิ่งที่เรียกว่าเตาเผาอาหารพี่ มันจะไม่ใช่เตาเผาแร่ที่เรารู้จักกันนะ
อ่าฮะไม่ใช่เตาธรรมดา
ลืมเหมือนกัน
พี่ได้ยินเสียง
ฮะ
อย่างใหญ่เลยเหมือนเสียงอะไรสักอย่างพี่ลงมาในน้ำ
พี่อยู่ตรงไหนอะ
ดังอูเมื่อกี้
อ๋อ พี่น่าจะเจอสิ่งนั้นแล้วล่ะพี่ พี่อาจจะเจอวานบลูด้าก็ได้นะ วานเลี้ยงลูกด้วยนมพี่
วานบรูด้า
วานตัวใหญ่ๆไงพี่
โอ้มันอยู่ในแม่น้ำแค่นี้
แป๊บเดียวก็จะค่ำแล้ว สุดยอดไปเลยเราจะไม่พยายาม
อู้อู้ตรงนี้มีตัวโอ้
เกือบตกเกือบตกพี่ creeper
อะโอ้ยเขียวไม่นะเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้อยู่ได้พี่ตรงนี้อยู่ได้นี่โอ้โหตรงนี้โอ้เป็นถ้ำแบบถ้ำดีมาก
โอเค พี่คงจะไม่ใช่ลงถ้ำยาวๆเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมโอเค
อุ้ยแต่ว่าสวยมากพี่เวอร์ชัน 1.18 ยังสวยเลยนี่แต่ไอ้เขียวก่อนเนี่ยตอนนี้
พี่สวยไม่พอ อียา
นี่นะเราน่าจะเอาหมอดแปลงร่างมาด้วยนี่นะ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น
<chuckles> หมดแปลงร่างฝั่งนี้ก็มีนะพี่มีพวกสัตว์แล้วก็ซอมบี้
พี่ว่าไปฝั่งนั้นดีกว่าตอนนี้ขอทำให้ตัวบวมก่อนนะครับทุกคนเราต้องหาที่นอนพี่ไม่งั้นโดนแน่ๆโอเคเราตัดไปตอนเช้ากันเลยดีกว่านะครับทุกคน
คือแบบอะไรว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้อะดักเอานิ่งๆเลยอะเอ้า
เฮ้ยลิง เฮ้ยลิง ลิงลพบุรีเมื่อกี้เห็นแค่ลิงตัวเดียวน้อยๆนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันขึ้นได้ไหม เอ้าลงแล้วขึ้นไม่ได้เสียชาติลิงหมดเลยลงมาได้อ๋อนี่ไงลิงไงลูกโอ้มีการนอนเหยียดด้วยพี่ นี่ไง
นอนเหยียดเหรอเฮ้ย
นอนเหยียด
ลองตีมันสักครั้งดิพี่
เนื้อลิงมันจะอร่อยไหมวะเอาดิ
เออน่าลองนี่ถลกขนได้ไหม่
นี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไปกินเนื้อลิงแล้วพี่ไปอยากกินมันแล้วอ่ะอู้มีนกแก้วนกขุนทองร้องกู้
ก่อน เอ้ยนี่มันนกไม่ใช่นกแก้วนะพี่มันคือนกไอ้อะไรวะอยู่ในอเมซอนนะพี่โลโก้อเมซอน <chuckles>
ใช่ใช่ใช่บลู
บลู
<laughs> ไม่ใช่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 คนละคนเฮ้
ลิง
ยลิงดำพี่ลิงลม
เฮ้ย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 
ลิงดำลิงดำเฮ้ยแกะกูสนใจแกะมากกว่าพี่อย่าฆ่ามันพี่ที่ตาคนแกะ
เจอแกะ จัดการเลยจัดการเลย
เฮ้ยลิงแกะกูแกะกูตัดขนลิงได้ไหมวะ
ผมฆ่าไปตัวหนึ่งเลย ก่อนอื่นเราต้อง บรรพบุรุษเราน่าจะร้องหาแล้วล่ะอุกาอุกาแล้วตอนนี้แต่ว่าเราต้องเจอกับเสือตัวนั้นนะ
ใช่เดี๋ยวลองไปดูกับเสือตัวนั้นก่อนว่ามันเป็นพันธมิตรกับเราหรือเปล่านะ
โอ้ยเสือพี่มันจ้องผมแล้ว
จริงเหรอไหน
พี่นี่ไงมันอยู่ตรงเดิมมันอยู่ที่เดิม
ไหนเสือไม่เห็นเลยไม่เห็นน่ากลัวเลยเสือ
พี่ระวังนะ <coughs> มันล่องหนพี่มันล่องหนได้นะ
ไหนดิ เอามาล่องหนเหรอ
มันอาจจะวิ่งตามก็ได้มันล่องหนได้พวกนี้มัน
อุ้ยนั่นไง อุ้ยเสือตอนนี้เราเจอเสือไอ้ลิงหน้าขาว
อะไร
<laughs> ลิงหน้าขาวนี่ลิงหน้าขาวสวัสดีโอ้เสืออยู่แถวเลวินเฮ้ยนกมอเตอร์ไซค์เสียงมอเตอร์เหมือนมอเตอร์ไซค์มากแหวน
พี่ยังมี <chuckles> นกมอไซค์
นั่นนั่นนั่น
พี่มันล่องหน
บนละหนจริงด้วยชิบหายแล้วพี่
เอ้า ไปแล้วหนีแล้วพี่ต่างคนต่างหนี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 
หนีแล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว
พี่ลงน้ำลงน้ำเฮ้ย
ลองดูดีๆ
โอ้ชิบหนีเสือป่าจระเข้ชิบหาย
จระเข้เหรอไหน
เขาก็ได้นี่ไงเสือ
อ้าวอุ้ยจระเข้พี่เสืออยู่นู่นเสืออยู่นู่นเสืออยู่นู่น
นั่น เป็นไงล่ะจระเข้ไปเลย มันมาไม่ได้ใช่ไหม
มาไม่ได้มาไม่ได้วูตาแดงๆแต่เสือหรือเปล่าเบื่อเบื่อมาหากูไม่ได้หรอกเบื่อเบื่อมันติดไม้ไผ่พี่มันติดไม้ไผ่โอ้ไอ้นกมอเตอร์ไซค์นี่มึงทำไมมึงไม่ออกไปวะตัดไม้ให้มันออกไปดิเบื่อ
โอ้โหโหโห
เบื่อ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 
เบลอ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 
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันจะบินมันจะบินมามันจะบิน
โอ้โหโอเคพี่ค่ำอีกแล้ว
จระเข้เมื่อกี้เดี๋ยวพี่ดูจระเข้ก่อนโอ้นู่นนู่นนู่นทุกคนเห็นจระเข้ตัวนั้นไหมครับ
โอ้
ไหนมดเหรอ
ระวังนะมันมีฉลามด้วยนะ
อ๋อน้องมดน้องมดติดบั๊กเอาไม่พี่ช่วยมดนะมาไงลูกเอาแล้วมึงก็ไปติดบั๊กที่อื่นเอากูช่วยมึงเพื่ออะไรเนี่ยเราต้องนอนแล้วเหรอพี่ไปครับผมนอนดีกว่าทุกคนการนอนเป็นสิ่งสำคัญเอาล่ะทุกคนเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วนะเราจะไปกันเถอะ
การเอาชีวิตรอด <coughs> เราเจอเสืออะไรไหม bookmark
ใช่เจอเสือแล้วยังเหลืออะไรอีกเหลือเยอะมากทุกคนนี่ไง
โอ้โห
พวกหมีพวกอะไรอะจระเข้เดี๋ยวจะเข้าไปดูจระเข้ใกล้ดิน้องๆแบบอยากดูจระเข้ใกล้ๆอะพี่ใกล้ๆเลยมันกำลังอะไรสักอย่าง
สายทอง ขัด พี่คิดยังไงกับการ จังหวะนี่แหละ
มันคงกัดไม่แรงหรอกมั้งโอ้โหนี่เป็นปลาไหลเลยมึง พี่ช่วยด้วยพี่ตัน โอ้โห พี่
อะไร
เห็นยังเห็นยัง
เห็นอะไรตัวอะไร
โอ้ โอ้ my god พี่ดูอู้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ไม่
โอ้ ไม่
ทำไมกูต้องเข้าถ้ำตลอดวะนี่เรามาหาสัตว์ในถ้ำไง แถไปเรื่อยๆอย่างกับรัฐบาลไทย
นะเพราะว่ามันตอดทีเดียวเราตายเลยนะอ๋อพี่ผมลืมบอกไปมันมี lobster กุ้ง lobster เลยนะพี่
อุ้ย lobster เหรออุ้ยพี่ไปทะเลดีกว่าพี่
<coughs> แล้วก็ตัก lobster มาเลี้ยงด้วยนะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะโอเคครับตอนนี้เราได้แร่ใกล้จะครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำเป็นชุดเกราะให้หมดเลยเฮ้ยไม่มีอีกาพี่อีกานี่ไงนี่ไงนี่ไงมันบินไปแล้วโอ้ยมีธนูนะจะลากหัวคมมึงให้ดู
เราหนีจาก biome
อ่ะอ๋อ
มัน
แมลงวันเหรอ What แมลงวันนะ
<laughs>
แมลงวันซูเปอร์แมลงวันนี่พี่โอ้โหแมลงวันอะไรมันตัวใหญ่เป็นก้อนเลย
เท่าตัวเท่าไก่
ในเราโอ้เนื้อแมลงวันพี่อู้เป็นรสชาติที่น่าลิ้มลอง
ไม่มี
พี่กินแล้วพี่โอ้แมลงวันพี่จะบินได้พี่บินได้พี่
โอ้ ทำอะไรเนี่ย
super power มากเอาละครับตอนนี้เจอหลายอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราเปิดสมุดดูดิมันจะมีอะไรดีเนี่ยหิมะนี่ฮะเราเจอพวกลิงพวกเอ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
อีกาไม่เห็นได้อะไรเลย อะไร
มีนายกด้วย หมีอยู่ไหนเราต้องการหมีจะเป็นโรคติดหมีเบอร์
ไอ้หน้า
เฮ้ยพี่เราเจออะไรสักอย่างมันตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอ่านชื่อมันดิอ่านชื่อมันดิอ๋อนี่
อะไร นี่มัน คือตัวอะไร
ธรรมมินดีวิอ่านไม่ออกน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างอะพี่หมูหนูหรือเปล่าหนูป่าหรือเปล่าเนี่ยนะ มันมีหูหนูตัวใหญ่จังวะเอาดิ
What the fuck พี่ทำไมมันร้องใส่พี่อะ
เนื้อหนูน่าอร่อยอะ
มันเหมือนจะกัดมันเหมือนน่าจะกัดพี่เลยนะมันจะกัดพี่เปล่า
ไม่มันเหมือนว่ามันชอบเราเปล่าหรือว่าเราให้อาหารมันได้อะอุ๊ย
ไปเร็ว
เอามึงได้อาหารแล้วมึงไปเลยเอาไปเราไปหาปลากุ้ง lobster อะไรพี่ไปเฮ้ยอุ้ยจระเข้พี่ขึ้นมาจากน้ำด่วนๆเลยนู่นมันอยู่ฝั่งนู่นนะจระเข้มันอ้าปากอยู่เงอมันอ้าปากงาๆเลยอะเอาล่ะ
ไหน เอา พี่เตรียมตัวนะ 1 2 3 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วนี
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
่ สอง
เฮ้ยมันลงน้ำ
สาม
มันจะกัดเราไหมมันกัดแรงไหมวะ
สี่
มันไม่ทำอะไรเราเลยอะ
ห้าโอ้ยห้านัดแล้วว่ะพี่หมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยล้มจระเข้ทั้งตัว
อ๋อตายพี่ฆ่าจระเข้ได้แล้วมึงเกี่ยวอะไรนี่สไปเดอร์แมนหลบไปดิได้ไม่ได้อะไรเลยพี่โอ้ยมันตัวอ๋อไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันเอาไม่
ได้หนังมันไหม และคูณเออไม่ใช่บีเวอร์
บีเวอร์ใช่ไอ้ตัวที่มันเอาไม้อะลองเอาไม้มันดูดิแบบมันต้องการไม้มั้งเหรอบีเวอร์ต้องการอะไรลูกต้องการอะไรไม้เปล่านี่ไม้เอาไหมโอ้ไงบีเวอร์เอ้ยหรือตุดปากเป็ดปะ
ไม่โยนให้ เออตุ่นเฮ้ย <laughs> พี่ผมคิดว่าตุ่นปักเป็ดละถูกแล้วพี่คิดยังไงกับการที่เรา
มันเหลี่ยมไปหมดเลยพี่มันเหลี่ยมไปหมด
full option แล้วไปตี crocodile วะพี่
นี่เหรอ
นี่ไงตัวมันอยู่ตรงนี้
ไหนดูซิ มันจะกัดพี่ไหม มันเป็นโอ้ มันหายมาแล้วโอ้พี่ขนลุกเลยเมื่อกี้พี่ขนลุกเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมเหลี่ยมๆโง่ๆไหนลองกัดดิ
อุ้ย
โอ้ย โอ้พี่ออกมาพี่ออกมาพี่ จระเข้จระเข้จระเข้
พี่อย่าลงไป
ขึ้นมาดิเฮ้ยพี่ไม่ขี่จระเข้ได้พี่โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่พี่ไม่ได้ขี่มันกัดพี่
เอาแล้ว พี่หมุน มันหมุนใครพี่ออกพี่รอไว้นะ
อ่ะฮะ
พี่รอไว้พี่รอไว้
นี่ไงมาดิจระเข้จระเข้นี่ไงไหนมันได้อะไรไหม
รอไว้พี่รอพี่รอพี่รอไว้ เออนี่ไงหนังเขาก็ได้
เหรอโอ้ตอนเมื่อกี้พี่ไอ้ฟันน่าจะไม่ได้หนังมันเนาะ
โอ้ได้ไข่มาด้วย
โอ้เยี่ยมเลยอย่าฟักมันออกมานะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงพี่กุ้งล็อบสเตอร์กุ้งล็อบสเตอร์พี่โชคดีจังนี่แหละบอกแล้วมากับพี่ไม่มีอดตายเดี๋ยว
ตัวใหญ่ไหม โอเคกินไม่ได้เอาก็ต้องฆ่าเลยดิพี่
เอาพี่ฆ่าไปเลยเหรอ พี่ว่าจะลองตักอ่ะ
เอาตักสักตัวเอาผมฆ่าแล้วเฮ้ยนี่ไง
มันน่าจะเหมือนปลาละมั้ง นี่ไงตักได้พี่ตักได้ตักได้
ตักได้ไปเอาตักไปก่อนหนึ่งตัวสองตัวพี่เอาตัวสีน้ำเงินด้วยพี่หายากตัวหายากสีน้ำเงินอ่ะหายากนะตัวสีน้ำเงินตักเอาหน่อยตักเอาหน่อยตัวนั้นเนี่ยเอาตักเอาหน่อยเออ
นี่ไง อ่ะฮะ โอเค โอเคได้ละไอตัวนี้มึงไม่รอด
เอาโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ยลืมดูตัวเองไม่ใช่อควาแมน
พี่ว่าอะไรวานตักไม้
โอ้นี่ไงพี่โอ้โหพูดถึงก็มาพอดีเลยวาน โอ้วานโอ้สวยจะเอ้ยมีปลาปิรันย่าด้วยชิบหายแล้วกูเป็นไงลูกโอ้
ไม่นะปิรันย่า
ไงพี่โอ้
พี่
ชมวานชมนกชมวาน
เขาไม่ทำอะไรเราหรอกนะลูกเขาหรือเปล่า
อุ้ยนี่ไงโอ้โหมีสองตัว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยโอ้สามตัว
โอ้สามตัว โอ้พี่เรามาถึงแล้วฟาแลนด์
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้
พี่ผมเจอนี่พี่
โอ้
Nether อะไรเนี่ยแหละประตู Nether ที่พังแล้วอะตรง เนี้ย
rune portal เหรอไหนดูดิ
ดู portal นี่พี่เราได้ที่พักแล้วล่ะพักที่นี่แหละ
เอาละครับผม EP ที่1ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเราเจอสัตว์มากมายเลยนะครับผมเจอทั้งวาฬเจอทั้ง lobster เจอทั้งหมี grizzly หมี grizzly ยังไม่เจอนี่หว่าเราได้ฆ่าจระเข้ไปด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นเจ้าป่าในที่สุดนะครับผมวู้ฮู้แต่ยังมีสัตว์มากมายนะครับที่ยังไม่ได้ค้นพบนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ต่อไปแล้วเจอกันครับกดไลค์กดแชร์